สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮา
อีกคือเก่าครับผมมื้อนี้มีหยังกินน้องวันใหม่เฮาเอ้า
เขาจะมากินมามี่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
หรือ มามี่เหลือง
ครับมา อันนี้เป็นหมูเป็น เนื้อเปื่อยครับแซ่บๆกันครับพี่น้องมา
มีสาลายน้ำสาลาย
มีหอดสาลายพร้อม
บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้อง
มาแซ่บๆกันครับน้องวันใหม่ จัดเลย
โอเค
มาแซ่บๆกันโอ้มีหอดเอ็นกรอบ โอ้บักพริกก็มีครับผม เอ้ยพริกย่างไฟนี่แหละผมย่างมาเรียบร้อยแล้วย่างเองครับผมนี่ แล้วมาหั่นใส่มาแซ่บๆกันครับจัดเลยน้องวันใหม่เฮา เอาลูกชิ้นลูกเอา ผัก หลายอย่างครับผม
จิ้มลูกชิ้น
อืม
เฮล
เดี๋ยวบอก
น้องไม่บอไปไหน
แท่งหูพอต้น <laughs> หมกเผ็ดเผ็ดดีครับ โอ้เนื้อเปื่อยพี่น้อง
ตอนกินนี่อย่าให้เห็นฟันมันน่าเกลียด
บ่
แม่น
โอ้ยืนกินเลยบอกอ่ะ อ๋อยืนกินอ๋อ โอ้เผ็ดเผ็ด แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่สาหร่าย สาหร่ายทอดกรอบ อ่ะลอง อืม
อย่าไปเลย
แซ่บเลยบ่
แม่นจ้ะ โอ้ ขอหน่อยใส่มือแล้วพี่น้อง
โอ้หมุนใช่หมุนใช่เลยน้องวันใหม่ โอ้เส้นพี่น้อง พี่ครับ
รัก
โอ้เผ็ดใช่ปะ
ใส่ตะเกียบมันบ่แซ่บเด้อพี่น้องเขาต้องใส่นี่มือนี่มันแซ่บ
มือหยิบเลยบอก จัด โอ้ยอย่างนี้ยืนกินได้มั้ย
การเห็นฟันเห็นลิ้นเนี่ยมันบ่แม่นเรื่อง แบบว่าสิมาเถียงกันนะพี่น้องมันเป็นชีวิตประจำวันเฉยๆแล้วแต่เฮาสิเฮ็ด
เผ็ดเนาะ
แคบหมูหยาบเนาะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ชิ้นเอา โอ้คือเผ็ดใช่ป่ะ
เผ็ดหยัง
ปักพริก พริกย่างไฟ
ดึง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 มันยังได้ลูกตา
อย่าลืมตา คือบอก
มา มันเด้งดึงเด้งดึง มันหมูตุ๋น
เอาไปไหม นี่บอก เดี๋ยว เล่นหลายจนอันล้นเนี่ย แซ่บๆพี่น้อง มาละกิน
มาละชีส
ขม
หมู พอแล้วค่ะ
เป็นหยัง
ยังไม่ มันหยาบโพดพี่น้องตีเขียวลงไม่มีอยู่
โอ้คือเผ็ดแห้งเลย
เบิ่ง หยาบแพงพี่น้อง
มันหยาบหยาบก็จะกินนะลูกนะ
กินได้
แซ่บ
เอ๊ะเสียงอย่างน้อง
แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อุ้ยเมื่อกี้ไปจับไม้ มือเปื่อนไปจับไม้
เบิ้ง
เอ๊ะ อุ้ย
เอ้า
บ่เอาเรื่อง
เอาไอ้นี่
ถือน้ำได้พอต้น ดูหมูนี่น่าจะมัน ไม่อยาก
เอาบ่
ไม่อยาก
กินผักบ้าง ลองมา
มาลองอะ
กินผักได้เขาจะว่าเก่ง ลองมา ผักมีประโยชน์หลายอย่างเลย
เอ้า ผู้ใดรักอ้าวฮักด้วยสารรักหมูนี่เด็ก
ให้พี่น้องมา เอ็นบ่เอาบ่
น้องไม่บอกเอาอ้าวอย่าเคลียร์น้องมาจะหาสิ ผู้อยากเอา มา
เอ้าเหลือรออันนึงเลย
น้องไม่สิอ้วนย้อนหมูนี่แหละพี่น้องกินแต่เนื้อสัตว์แต่น้องมัน เฮ้ย จับได้ละโอ้
โอ้
น้องมันมากินเนื้อสด
ละ บรรลุห้อง
แกงน้องมาจากเทมทาเป็น
บรรลุเขาจุเนื้อบ่เฮา
แกงคุณปลาเนื้อสด
จุเนื้อบ่ลองบ่
บ้าเสื้อโลก ว้าว มากมาก
เกือบตก
ถ่ายรูป
มันแซ่บบ่
ขอแคบหมู
น้ำก็แซ่บพี่น้อง ปรุงมากก่อนเด้อครับเด้อ ผักสีเขียวนี่กินได้มีประโยชน์ ลูกชิ้น
แซ่บหลายกัดหนัง
แซ่บพี่น้องเนาะ โอ้ ผักก็เหลืออะไร แล้ว ผักนี้บ่ได้ทิมนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ได้อีก เมนู หยกใส่น้องมันไหม อ๋อไม่ใกล้ ตรงๆเนี่ย เอาบ่นี่ ตรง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 
หน่อยเบิด สอดข้างพี่น้องขอโทษขออภัยเลยมือกับเปื้อน น้องไม่ขาว ฮักเด้ออีสาน
ขาว
น้องไม่ขาวสับกัดกับฮักเด้ออีสาน หายไปใส่เบิด
แซ่บ
หายไปใส่เบิดนะ
เอาเฮ็ดหยังล่ะ เอาผักดีป่ะ เป็นกรอบ
เอาเป็นกรอบไปใส่
มันก็เอา
อ่ะ
ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็จากเขาขอสวัสดีเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้าข้าหนอมาเห็ดผิดอีหยังเด้อจ้าก็ขอสวัสดีกราบท่านผู้ชม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ